งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
สิบเอกประเสริฐ สินประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รับราชการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง ที่วิทยาลัยพละศึกษาชลบุรี และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาพละศึกษา ที่วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณครูสมพิศ ลิ้วมงคล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะการศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาสุขศึกษา ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตประสานมิตร คติประจำใจ หลังมรสุมคือความสวยงาม หลังความพยายามคือความสำเร็จ คุณครูอุไรรัตน์ ทรัพย์เชา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง สาขาคหกรรม ที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี วิทยาลงกรณ์ปทุมธานี คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียง ดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต